รีวิว Power Bank Mini รุ่น พี ดี สิบ รุ่นนี้ความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จไฟได้สูงสุด ยี่สิบ วัตต์ มีสีขาวและสีดำค่ะ มีขนาดมินิกระทัดรัดนะคะ จับพอดีมือพกพาสะดวกค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดค่ะ เมื่อกดปุ่มนี้นะคะก็จะมีไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่บอกค่ะ มีอยู่ สี่ จุด ถัดมาข้างล่างตรงนี้นะคะ เป็นที่สำหรับใส่สายคล้องมือ หรือว่าจะห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี เอ สำหรับเสียบสายชาร์จออก มาต่อกันที่ด้านบนบ้างค่ะ ช่องทางด้านซ้ายนี้นะคะ จะเป็นช่องเสียบ Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตเข้า Power Bank ค่ะ ด้านขวานี้เป็นช่องเสียบ พี ดี ชาร์จด่วนได้สูงสุด ยี่สิบ วัตต์ ใช้กับ iPhone แปด ขึ้นไป และยังเป็นช่องเสียบชาร์จ Power Bank ได้ เมื่อชาร์จด่วนจะมีสถานะไฟสีส้มขึ้น หนึ่ง จุดแบบนี้ค่ะ สามารถเสียบชาร์จปกติและชาร์จด่วนพร้อมกันได้ด้วย